เอามือกดเพื่อนเลยดิ
โอเค
นี่เจ๊ต้อยกับน้องคนนี้ก็เป็นเพื่อนกันนะเพื่อนสมัยมัธยม แต่
กดหลังใช่ไหมพี่ โอเค
ดูแลเพื่อนหน่อย
จ้าจ้ะ
กดดิ
ก็กดอยู่เนี่ย
ก็ไม่กดนะ
ไอ้ ลงมือกดต้องตบเรา
กดเพื่อนด้วยจะบอกก่อนนะว่าสองคนนี้เขาอายุรุ่นเดียวกันนะฮะ18เจ๊ต้อย
จ้า
นี่รุ่นเดียวกันใช่ไหม
จ้า
โอ้เห็นไหมรุ่นเดียวกันแล้วทำไมน้องเขายังเต่งตึงอยู่เลยอ่ะ ทำไมพี่ต้อยเราถึงเหี่ยวหย่อนยานอ่ะ
แต่งเรื่องไปเถอะ
อ๋อแต่งเรื่อง พี่ต้อยยังเต่งตึงอยู่เหรอ
โอ้ย
ผีตัวน้องมันตอบผมไม่ได้ตอบ
เดี๋ยวพี่โนชีวิตจริงมันมากันเต็ม
มาช่วยกดสิ โอ้ยเจ๊ต้อยนี่ขอโทษนะครับเขารุ่นเดียวกันแต่เจ๊ต้อยเนี่ยเขาเป็นคนคิดมากเลยทำให้หนังมันหย่อน ไวกว่าเพื่อนเขา เฮ้ยเอ็งลองมองเพื่อนต้อยหน่อยดิ ลองมองเพื่อนหน้าเพื่อนต้อยหน่อย เพื่อนต้อย มองหน้าเพื่อนหน่อยดิ โอ้ยหน้าเหมือนกันเป๊ะเลย หนังแต่หนังคนละเป็นคนละอย่าง อีกคนฟันยังขึ้นไม่ครบอีกคนฟันร่วงจะหมด เฮ้ย เฮ้ย
โว้ย เดี๋ยวพี่โนดก็มา
ไหนลองอ้าปากให้เพื่อนดูฟันหน่อยดิ
ชีวิตจริงอะนะ
โอ้ย เขารุ่นเดียวกันนะทุกคนเจ๊ต้อยนี่เพื่อนสมัยประถมหรือมัธยมอ่ะ ต้อย นี่เพื่อนสมัยประถมหรือมัธยม
ไม่ใช่เลย
เมื่อกี้บอกว่าเป็นเพื่อนกัน
เดี๋ยวความ
แล้วไป แตะอะไรนางน้องมันน่ะ
มาไปแต่ก็ได้
กำมือน้องเอาไว้กำมือน้องไว้
มา
กำไว้ แล้วพูดเบาๆบอกน้องว่า ชื่ออะไร
ชื่อเมียน
เมียน
จ้าชื่อเมียนจ้า
เมียน ต้อย
อะไร
แล้วกำมือเมียนไว้แล้วบอกว่าเมียนจ๋าเพื่อนเมียนบอกเพื่อนเมียน พูดตามดิ
สอนดิคนก็มายิงคุณน่ะ
พูดละเพื่อนเมียน
พาเอาเรื่องจริง
พูดตามดิ เพื่อนเมียน
ไม่พูดอะไรนะ
เดี๋ยวค่ะ ป้าพูดตามเร็ว
ฮะ
พูดตาม
เพื่อนเมียน
สบายดีไหม
สบายดีไหม
มี20ไหม
พูดทำไมเรา
ก็ถามก่อนดิ ก็ถามเพื่อนเมียนถามเพื่อนไปดิ
เพื่อนเมียน
มี20ไหม
มี20ไหมเขาให้พูดถามนะ
เฮ้ยคุณจะพูดนอกบทดี
พระรู้เรื่องหมด
บอกเพื่อนเมียน บอกถามนี่
พูดตามเร็ว
เพื่อนเมียน
มี20ไหม
มี20ไหม
ขอยิ้มก่อนดิ
ไม่เอานะ เดี๋ยวมากันเต็มที่
เมียนพูดไทยได้ไหม
ไม่เป็น
อ่ะพูดตามหมอ เพื่อนต้อย มองหน้ามองหน้า มองหน้าเพื่อนต้อย บอกเพื่อนต้อยดิ พูด
เดี๋ยวพูดเร็วเพื่อนต้อยลูก
บอกเลย พูดเพื่อนต้อย
เพื่อนตาย
มองนู้นมองว่าเพื่อนต้อย
เพื่อนต้อยเพื่อนต้อย
ไม่เป็นไร
เพิ่งต่อย
เอาเพื่อนต้อยพูดตาม
เพื่อนตาย
เออ
รัตนา มองหน้าเพื่อนเมียหน่อย แล้วเพื่อนต้อย โอ้ยเพื่อนต้อย
เพื่อนตาย
ทำไมปากเหม็น
ทำไมปะไม่
เออ
ไอ้เมียนไม่ครับมันพูดอ่ะเมียนพูดดิ
เดี๋ยวพี่โนดถือปืนมา
แต่ว่าเพื่อนต้อย
พูดดังๆอะลูก
เพื่อนต้อยพูดอะไรนะ
เห็นพูดดังๆลูก เออ
ตายไหม
เออเออเออพูดตาม
พูดตามหมอเพื่อนต้อยเลย
เพื่อนตาย
อย่าต้อย
เอ็ดตาย
เพื่อนมันเรียกนะ
มึงพูดทำไม เดี๋ยวชีวิตจริงอะเลอเลิศหมดเลยพระสงฆ์จัดการ
ถามว่าเพื่อนต้อยฟันหายไปไหน ฟันหน้าหายไปไหนถามดิ
พูดตามเลยบอก
บอกให้น้องพูดดิ
ตามเกิดในใจตามเกิด
บอกเพื่อนต้อยฟันหน้าหายไปไหนถามไปดิ
ฟันนะหายไปไหน
วันลาไปไหน
เพื่อนต้อย เพื่อนเมียเรียกนะ
เฮ้ย
ไอ้เมียนเอ็งมองหน้าเพื่อนต้อย เพื่อนต้อย
หัวตบตีแล้วนะเดี๋ยวเหอะ
เพื่อนเมียนตบเพื่อนเมียนตบ
เดี๋ยวพี่โนดนะพี่ดนัยพี่ศักดิ์นินถือปืนทุกคน
เฮ้ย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 
หาจัดการ
เจ๊ต้อยขโมยแหวนเพื่อนเมียนแล้วเว้ย ไอ้เมียนเมื่อกี้เองมีแหวนอยู่3 ลูกหายไป2 ลูกแล้ว
อย่าไปเชื่อมันนะ
เฮ้ยจับแป๊บเดียวขโมยแหวนเลยเฮ้ย
เดี๋ยวพี่โนดมา
เพื่อนต้อยตบหลังเพื่อนเมียนแทนหน่อย เพื่อนต้อย ตบหลังเพื่อนเมียนหน่อย
มึงไม่ต้องสอนกูนะ
ปัด ปัดปัดไปให้เพื่อนแม่หน่อยเร็ว
โอ้ย
เร็วดิน้องจะได้หายเร็ว ตบหนักๆดิ
ไอ้แม่เย็ด
อะไรของ
อีนะเดี๋ยวพี่โนดมาเต็มที่เลย
อย่าด่าดิพูดดี
เจ๊ต้อยตบ
ตีมือเรานี่เจ๊แรง
อย่าด่า
ก็
เลย
สิไม่เอา
ให้ตบหลังเพื่อนเมียนไงเพื่อนเมียนป่วยไง
เอาปัดหลังเร็วปัดหลังให้เมียหน่อยเร็ว
โอ้ยนะชีวิตจริงนะเดี๋ยวบังเกิดเต็มที่เลย
เฮ้ยอย่าลวนลามเด็กนะเว้ยอย่าลวนลามเด็กนะเว้ย
พระสงฆ์สั่ง
ดู
นะ
โอเค
เออ
เพื่อนนามาเพื่อนนามาต่อเมื่อกี้เพื่อนเมียน
เพื่อนเมีย
อย่างนี้ร้อยคนหนึ่งเพื่อนนาเพื่อนเมียนกับเพื่อนนา
อันนี้ เออ มา
มา เพื่อนนามา
เพื่อนนะ
เพื่อนต้อย ตอนนี้เพื่อนนา
เออ
มาใกล้ๆเพื่อนนาหน่อย
เออเถิบมา
เอาเพื่อนต้อยมาอยู่ใกล้เพื่อนนาหน่อย
ป้าเถิบมา
อ๋อยังเพื่อนนา
<laughs>
มาใกล้
เออ
เพื่อนนา กดให้ เพื่อนต้อยกดให้เพื่อนนาหน่อย
สั่งอย่างนี้นะเดี๋ยวมาเต็มที่หมดเลยเดี๋ยวมากันเต็มที่มือปืนมา
เฮ้ยให้แกกดจิตหมดเลยวะ ดันไปเลยให้เขาบีบ
แต่ไป มึงเป็นใครอ่ะ
ป้า
เนี่ยโอ้
เถิบมาเถิบมา
ย
ยัง
สั่งให้เถิบก็เถิบมา
ชีวิตจริงเดี๋ยวมากันเต็มที่
เฮ้ยเพื่อนนะ
กูบอกอะไรนะ
มองไปงดไอ้คนนี้มันกดไอ้คนนี้มันกดด่าไอ้คนนี้ ด่าเพื่อนต้อยนู่น
มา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 
เฮ้ยกดเบาๆหน่อยเพื่อนต้อยเพื่อนนาบอก
นี่มากันเต็มที่
ใครมาเพื่อนต้อย
พระสงฆ์สั่ง
เพื่อนต้อยใครมาว่าอยากรู้จังเลยว่ะ
มานี่นะกู
หากรู้ว่าใครมาเพื่อน
เฮ้ย
เพื่อนนา ตบหน้าเลย
เรานั่ง
โอ้
นี่ตบหน้าเลย
กูนั่งเฉยๆนะ
ตบหน้า
เดี๋ยวมาชีวิตจริงมากันหมด
นั่งลงนั่งลง
ตบหน้าตบหน้าตบหน้า
โอ้นั่นทำเรานะ
ตบหน้าตบหน้าเกี่ยวมันตั้ง เอ้าเพื่อนนาตบแล้วมาตบอะไรฉันเนี่ย
โอ้ย
เพื่อนต้อย บีบให้เพื่อนนาหน่อย บีบให้เพื่อนนาหน่อยบีบให้เพื่อนนาหน่อย
โอ้
เฮ้ยเบาๆดิเพื่อนต้อย
กูไม่ได้ทันหยิบ มึงนะมึงโดนแน่เลย
เอาเพื่อนนาโดนแน่ไม่ใช่ฉันนะเพื่อนนาแกโดนแน่เพื่อนนา
หาจัดการ เดี๋ยวคนมาแยกยิงนะ
โอ้ คนไม่ กูเคยนะ
เพื่อนต้อยบีบเบาๆหน่อย
โอ้ย มึงนะ
โอ้
บ้านกูมาเต็มที่นะถือปืนกันมาหมด
ไหนอยู่ไหน
ไอ้แม่เย็ด
อ้าวนัดเพื่อนต้อยมาดิ
ป้าเถอะไปที่ก็กูก็เถอะไปแล้วบีบกูแรงอย่างนี้นะ
เอาก็บีบเพื่อนต้อยกับเพื่อนนา
เฮ้ยมึงมาเดี๋ยวพี่โนดมา
โอ้
เถอะเข้าไปเถอะเข้าไปป้าเถอะเข้าไป
ทำกันอย่างนี้นะ
เพื่อนต้อย ฟัง บีบให้เพื่อนนารู้เรื่องไหม
รู้เรื่อง
เราเป็นเพื่อนกันเราต้องช่วยกันดิไม่ใช่ขโมยเงินเพื่อน
ใครพูดคำนี้
ก็ฉันพูดแล้วแกขโมยเงินเพื่อนนาไปอ่ะ
พารู้เรื่อง
เมื่อกี้แกยืมเงิน
โอ้
ไอ้อะไรชื่ออะไร ไอ้เนียนที่เหรอ ชื่อเนียน เมื่อกี้เพื่อนต้อยแกยืมเงินเพื่อนเนียนไป20เพราะเมื่อวานแกลักเงินเพื่อนต้อยเพื่อนนาไป20แกจำได้ไหม
พูดมากๆเลย
โอ้ ยแม่
อะไรเพื่อนนา อะไร
กูจะเตะนะ
เอามาคืนเขาเลยนะ 20
ไม่คุยเตะ
อะไร
อ่ะเอามาคืนเขาได้20เมื่อวานเอาไป
เฮ้ยมึงเนี่ยไหนรักเข้าไปอ่ะ เดี๋ยวพี่โนดก็มาเดี๋ยวนี้กันแล้วนะ
ไหนมาอยู่ไหน
ถือปืนกันมาด้วยเลยนะ
ไหนอยู่ไหน อยากจะ
มึงใครนี่ล่ะ
อยู่ไหน
โอ๊ย
อะไร
เธอไปเธอไป
โอ้ยหยิกกูรุนแรงอย่างนี้นะเดี๋ยวพากันจัดการ
เธอไปเธอไป
โอ้ไหนกูหนูมา
เธอไป
มึงไม่ต้องมา
นี่แล้วไปแล้ว
เธอไป
นั่นเดี๋ยว
เธอไปเธอไป
มานั่งมาสิมา
มาผมไม่นั่ง
เพื่อนต้อย
นั่ง
เพื่อนต้อยกดให้เพื่อนนาก่อน
เธอไป
บีบให้เพื่อนนาก่อน มองหน้าดูมองหน้าแหมดู
เดี๋ยว
โอ้
มองหน้า เฮ้ยตบเพื่อนนาเบาๆสิเพื่อนต้อย
มึงมาตีกูทำไมเลยไอ้เหี้ย
โอ้
มากันแล้วนะ
นั่งนั่งไปนั่งไป
ถือปืนกันมาแล้ว
เธอไปเธอไป
เพื่อนนา
มึงดึง
แล้ว
กูระวังดู
เดี๋ยวพากันจัด